ก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่เคารพรักท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมสปินทาอีกเช่นเคยนะ แล้วก็เจ้า K700 นะฮะ ตามที่เคยบอกไว้ฮะ เดี๋ยวจะเอาเจ้าคันนี้มาคีบไม้ดูนะฮะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ เดี๋ยวอันดับแรกก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะ เพราะน้ำมันหมด ขึ้นขีดแดงเลยนะ โอเคฮะ เดี๋ยวสับรถไปคันนั้นนะ ปาบ โอเคฮะ คันนี้ถังน้ำมันที่พ่วงมีสำรองอยู่นะฮะ อันนี้ชุดซ่อมเมื่อกี้ อันนี้น้ำมัน เมื่อกี้ชุดซ่อมนะฮะ ไม้นี่ก็ต้องเลือกให้ได้ตามขนาดของรถนะฮะ ถ้าใหญ่ไปมันก็จะไม่ได้นะฮะ ถอยเข้าซองให้มันตรงๆก่อนนะฮะ ก็ค่อนข้างจะถอยยากนิดนึงนะเจ้าคันนี้ ต้องเล็งดีๆฮะการถอยรถ เดี๋ยวปรับที่คีบให้มันตรงกับท่อนไม้ก่อนนะ แป๊บนะกำลังอยู่ฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้วคันนี้ แป๊บอันนี้ขึ้น เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น อันนี้งอลง อันนี้พับลงฮะ เริ่มจับทางได้แล้วฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้ยังอยู่เลย ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ถอยดูนะว่ามันตรงไหมนะ ถ้าไม่ตรงก็ปรับลงมาอีกนะ ไม่ตรงชน โอเคฮะ แล้วก็ทำการปรับลงมาอีกนะ ให้มันแหงนลงมาอีก มาไป โอเค ผมว่าประมาณนี้เลยฮะ ลืมปลดเบรก <laughs> โอเคฮะ จะรอดหรือจะล่วงฮะ แล้วก็คีบขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทำการยกนะฮะ มันน่าจะทำให้บังคับแล้วก็รถวิ่งได้นะท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ ควันนี้ขาวกรุ๊บเลย จะรอดหรือจะล่วง เฮ้ย เกี่ยว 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 เฮ้ย แป๊บนะ กูต้องถอยรถยังไงดี คำนวณแป๊บนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินหน้ามาก่อน เดินหน้ามาก่อนนะฮะ แล้วก็ถอยหลังเลี้ยวเข้านะฮะ โอเคถอยหลังเลี้ยวเข้านะเอาเข้าตรงกลางๆหน่อยนะ ถ้าเสียงแตกๆไงก็ขออภัยนะครับพอดีว่าเพิ่งตื่นนะท่านผู้ชมเสียงก็จะแตกๆหน่อยนะ เมื่อคืนแม่งไม่ได้นอนเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยผมว่าแม่งไม่น่าจะใช่พวกอันนี้แล้วว่ะท่านผู้ชม ผมว่าไม่ใช่แน่เลย อ๋อใช่มันต้องใช้พวกอีกแบบฮะท่านผู้ชมรถแบบนี้มันต้อง เป็นพวกเทรลเลอร์แบบลากไม้ยาวๆฮะโล่งๆฮะไม่มีคานแบบนี้ เดี๋ยวทำการวางไม้ลงก่อนนะฮะ ผมจำได้ว่าแถวนี้มันน่าจะมีรถคันนึงอยู่นะฮะที่เป็นรถลากไม้แบบใส่ไม้แบบนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปเอากันนะฮะ ผิดแผนฮะจริงๆว่าจะมาเล่นคันนี้ดูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไอ้เจ้าคันนี้ไว้ดูคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะเอารถคีบไม้ที่มันคีบอันนี้มา คอนต่อ นี่รีบไปสุดๆนะท่านผู้ชมเหยียบเต็มที่ขี้เต็มเกง มีรถมาไหมฮะ <laughs> แม่งทั้งแมปอยู่คนเดียวยังจะกลัวรถมาอีกนะท่านผู้ชม เข้าทางนี้นะฮะ คันที่เราจะต้องไปเอา ไม่ใช่คันนี้นะ C255 ไม่ใช่ คันนี้เป็นพ่วงบรรทุกของนะฮะไอ้คันนี้เป็น กระบะบรรทุกของนะฮะ ลิ้นพันกันเลยฮะแต่เช้า น่าจะคันจากบ้านหลังนู้นนะ โอเคใช่คันนั้นจริงด้วยนะ C420 นะ C4320 นะฮะอันนี้ รถรัสเซียขนาดแท้นะฮะหน้าตาแบบนี้ มีแต่รถรัสเซียอย่างเดียว ไฟแลบมาเมื่อกี้ตกหลุมเมื่อกี้ จากอะไรสีนะฮะ ยังสับรถไม่ได้ต้องเข้าไปใกล้ๆนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ ปาบโอเคฮะ นี่ฮะมันต้องใส่พ่วงแบบนี้นะฮะมันถึงจะ ใช้ได้นะฮะ เวลาคีบไม้ขึ้นนะ เวลาเล่นคนเดียวนี่ก็คือวิธีการจะเอารถไปนะฮะคือต้องใช้ ไอ้สลิงลากนะ ไปกันเอ้ยไม่ใช่อ้าวสลิงหาย โอ้โห สลิงหายฮะ ก่อใหม่ก่อใหม่โอเคฮะนี่คือวิธีการที่เราเล่นคนเดียวนะฮะจะลากไม้ลากอะไรก็ช่างนะเกาะสลิงแล้วมันจะเหมือนมีคนขับตามนะ ไอ้คันนี้ก็เหมือนจะเร็วนะแม่งจะชนท้ายเพราะวะเนี่ย คงไม่ชนหรอกมั้ง เฮ้ยเลี้ยวไม่พ้น ไม่พ้นแน่เลยอีพ้นอยู่ โอ้เลี้ยวโค้งเป็นงูเลยฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> แม่งเลี้ยวโค้งเป็นงูเลยเฮ้ยเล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 ยเฮ้ยทางเข้า เกือบเลยฮะ ยังดีที่มันเป็นทางเข้าอย่างนี้ ถ้าถอยนี่ก็ลำบากอีกแล้วนะ โอเคฮะเดี๋ยวเอาคันนี้จอดไว้ตรงนี้ เอามาอีกหน่อยนะฮะมันจะได้ตรงๆโอเคเราทำการปลดสลิงนะเดี๋ยวเอาคีบไม้แล้วก็ขึ้นรถดูนะฮะ ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้นะอันนี้ก็อวยตัวเองเกินไป ไม่น่าจะใช่มันน่าจะท่อนกลางนะฮะ ท่อนกลางมา3ท่อนนะ โอเค ไอ้เจ้า K400 ก็ไอ้เจ้า K804 ก็รอไปก่อนนะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคลิปหน้าได้เล่นแน่นะ ถอยรถนี่ก็แบบ ถอยหลายรอบเกินนะ ปรับฝานแป๊บนึงฮะปรับที่คีบแป๊บนึงฮะ เอียงมาหน่อยนะฮะโอเค สักประมาณนี้น่าจะโอเคนะ สูงไปฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาลงใหม่ สูงไป โอเคลงมาสักประมาณนี้ ก็เหงียนขึ้นมาหน่อย โอเค นี่แหละ ก็ดันสอดเข้าไปเลยนะฮะ ไม่ไป ติดอะไร โอเค แล้วกด5ปาบขีบนะ แล้วกด4ฮะแล้วก็ทำการยกขึ้นนะฮะ กดลงไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยยังหลงปุ่มอยู่เลยฮะ แล้วก็ไปใส่รถคันนั้นนะฮะ ทีมงานบรรลัยยนต์นะ ทำที่ไหนบรรลัยที่นั่นนะ <laughs> ตรงไหม น่าจะอย่างนี้นะฮะ โอเค เอียงอีกนิดนึง อีกนิดนึงฮะ ออกมาใหม่ก่อน ถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่สามารถ กดให้มันขึ้นไม้ได้นะฮะท่านผู้ชม มันต้องตรงๆ โอเคฮะ ประมาณนี้ กด V กดเลข4นะ แล้วก็ทำการปล่อยไม้ลงนะ กด5 ปาบ แล้วถอยรถลงมานะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันดันเข้า เดินหน้าออกมานะฮะ แล้วก็ว้าไปเจ้าคันนี้นะฮะ โอเคฮะ มันก็จะประมาณนี้นะ ไม้3ท่อนเองนะฮะ สตาร์ทเครื่องก่อนนะ ถึงจะกดแบบนี้ได้ โอเคฮะ ได้4แล้วก็ สับไปเจ้าเคก่อนนะฮะ นี่ถอยก่อนดี สมองกับใจนี่ไปไม่ตรงกันอีกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเอาเจ้าเคไปจอดตรงที่ของมันก่อนนะ สมองกับใจไปไม่ตรงกันอีกแล้วนะ ทะเลาะกันช่วงนี้ ทะเลาะกันบ่อยนะ กับสมองตัวเองฮะ บอกว่าเขาไม่รักก็ยังไปง้ออยู่นะฮะ ไม่รู้ทำไมกับสมองนะฮะ ขนาดเขาไม่รักก็ยังไปตามง้อนะ <laughs> แม่ง ความรักมันเศร้าฮะ นั่งเล่นเกมดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้นะ โอเคฮะ แล้วก็วาร์ปมาคันนี้นะฮะ ถอยก่อนฮะ เฮ้ย ไม่ไปแล้ววะ ติดไม้แน่เลย เดินหน้ามาเลยฮะ เสียงตอนเช้าก็จะแตกๆงี้หน่อยนะฮะ ถ้าพูดไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ จะพยายามปรับปรุงนะให้ดีกว่าเก่านะฮะ แบบผมจะพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้ คนที่ดูแลแกได้มากกว่านี้ ผมอาจจะเลวในยันเงา <laughs> ไปดูแผนที่แป๊บนะฮะ จะไปยังไงดีนะฮะ หาลายก่อนนะ โอ้ แถวนี้ก็มืดมิดเหลือเกินนะฮะ ผมว่าแม่งต้องงมไปแหละ บุกป่าฝ่าดงไปเลยนะ ระดับนี้แล้วนะฮะ งมไปเลยนะฮะ ผิดถูกก็ว่ากันนะ หรือว่ามันเป็นทางนี้ฮะท่านผู้ชม ใช่พอเดี๋ยวลองขี่ตรงไปดูนะฮะ เผื่อมันจะมีทางไปนะ เปิดอีกรอบ เปิดอีกรอบนะ เปิดอีกรอบแล้วก็ มาร์กไว้นะ ผมว่าน่าจะต้องไปทางหน้า ทางหน้าน่าจะมีทางเลี้ยวเข้านะ ตรงมาร์กไว้นะท่านผู้ชม ไม่งั้นแม่งหลงทิศ เฮ้ย ประตูปิดว่ะท่านผู้ชม ไปไม่ได้ฮะ เดี๋ยวถอยก่อน ถอยกลับทางนั้นแหละ ผมว่าแม่งน่าจะไปทางนั้นแหละท่านผู้ชม ถ้าไม่ใช่แม่งก็บุป่าฝ่าดงไปตามที่มาร์กเลยนะ ติดตรงไหนก็ค่อยหารถมาลากเอานะ มันจะได้แบบเร้าใจนะ ถ้าขี่อย่างนี้ผมว่าแม่งน่าเบื่อนะ โอเค ทางนี้ฮะ เลี้ยวเขาเลย โอ้ เลี้ยวทีนี้ก็เป็นแต่ความเหลือเกินนะคันนี้ อ้าว ติด เฮ้ย ยังไม่ไปถึงไหนเลย เริ่มติดซะแล้ว ติดอะไร ติดเนินแน่เลยนะเมื่อกี้ โอเค ผมว่าต้องได้บุกป่าฝ่าดงไปจริงๆด้วยนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ลุ่มน้ำนะ ผมว่าแม่งเสี่ยงติดหล่มที่สุดก็ตรงแถวๆนี้แหละฮะ เพราะว่าดินมันเลนนะ มันมีน้ำด้วย น้ำเยอะงี้เป็นตะมาใส่เบ็ดแถววะ <laughs> เอาเบ็ดมาปักครับท่านผู้ชมครับ เฮ้อ ว่าไปนะ เอาติด ติดอีหยังอันนี้ ติดบวกควายบ่ ทางอื่นก่อน อ้าว เฮ้ย ทางอื่นก็ติด ปะ ติดบวกควายแน่เลยนะท่านผู้ชม แถวนี้ไม่มีควายด้วยเหรอวะ เฮ้ย ติดโลมนะ โอเค ออกมาอีกทางหนึ่งก็ได้วะ ข้างหน้าน่าจะเป็นทางไปนะ ผมว่านะ ต้องลองเลี้ยวไปทางหน้าดูนะ ต้องลองตรงไปข้างหน้าดูนะ ผมว่าใช่แน่ๆเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ9 โมงแล้ว มีน้ำกระท่อมผมไม่ได้เล่นยา <laughs> เฮ้ยติดว่ะ โอ้ดินโหลมมากๆ ถ้าสับเกียร์เร็วเงี้ยมันจะฟรีอย่างเดียวนะท่านผู้ชมมันจะไม่ค่อยเกาะถนนนะแต่ถ้าเป็น1บวก1ไอ้1โลเงี้ยมันจะโคตรเกาะถนนเลยนะไปช้าจะเกาะถนนมากนะ แต่ถ้า1นี้แบบฟรีอย่างเดียวนะท่านผู้ชมไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะ โอเคว่าแล้วฮะต้องได้บุกป่าแน่นอนนะฮะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่านี้อีกแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีอะไรน่า มันเท่านี้อีกแล้วนะ ต้นไม้ น้อยๆนี่ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนขับรถนี่อย่าลิอาจไปเหยียบตรงกลางนะเพราะว่ามันสามารถดีดทำให้รถเราคว่ำได้นะฮะ นี่ที่เห็นไปนี่คือติดต้นไม้ต้นเล็กต้นนั้นนะฮะคือแบบต้นไม้เกมนี้แม่งโคตรแข็งแรงนะ สงสัยแม่งเติมมาเยอะเกินนะแม่งแข็งแรงจัดๆนะ สภาพแม่งเป็นตลอดมากเลยนะผมเนี่ย ตรงนี้ก็โล่งเว้ย เดี๋ยวเลี้ยวไปตามที่มาร์กเลยนะผมว่าเดี๋ยวแม่งก็ทะลุตรงนั้นเองนะ โอ้ยดินโล่งมาก และรถกูก็แรงมากเหมือนกันนะ มันก็พอๆกันแล้ว ท่านผู้ชมดูคลิปผมอาจจะเหมือนมาดูผมพากย์นะพากย์แล้วก็พูดไม่ค่อยชัดนะแล้วก็ลิ้นพันกันด้วยนะ <laughs> ยังไงก็ขออภัยด้วยนะพยายามปรับตัวอยู่นะท่านผู้ชม ช่วงนี้แบบ hurt สุดๆนะ move on จนเพี้ยนอะฮะ ติดเว้ยติดเลยวะติดเนินแน่เลยดึงก่อนนะฮะ อ้าวดึงก็ยังนิ่งเอ้ยฝั่งนั้นมันก็โหลงไม่ลึกนะท่านผู้ชมแค่ครึ่งล้อเอง ไม่ได้ก็ถอยฮะท่านผู้ชมอย่าฝืน ไม่ฝืนจะดีกว่านะถ้าเขาไม่รักก็พอนะเดี๋ยวเจ็บตัวเองนะช่วงนี้แบบความรักเศร้าเหลือเกินนะ ก็ถอยแล้วก็ทำการขึ้นใหม่นะฮะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อโชคชะตาตอนนี้สิ บอกตัวเองด้วยนะให้กำลังใจด้วย ขี่ตามทางมันก็ไม่สนุกเท่ากับขี่บุกป่าฝ่าดงนี้นะท่านผู้ชมแม่งเร้าใจดีนะฮะ ข้างหน้าน่าจะเป็นโรงไม้นะฮะที่เราต้องเอาไม้ไว้ดับผิดเกียร์ผิดเกียร์ โอเคเข้าเกียร์ A เมื่อกี้ผิดเกียร์นะแม่งเกือบดับ ผิดเกียร์อีกแล้ว จะดับเรื่อยนะฮะ เสียงเพลงแห่งความสำเร็จได้ทำการบรรเลงเรียบร้อยนะฮะ โอเคหลังจากที่ลุยป่ามาก็ถึงที่หมาย เดี๋ยวขยับรถไปจอดออกไกลๆก่อนนะฮะ ขยับรถไปจอดห่างๆก่อนนะฮะ ลิ้นแบบพันกันมากเลยนะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับคลิปนี้แล้วนะฮะถึงจะไม่ใช่รถที่ต้องการเล่นก็เถอะนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมก็คงต้องอำลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ